ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการฝึก กล้ามเนื้อเพื่อการพูดและการร้องเพลง ปฏิบัติตามอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ชุดที่ 1 ดูดลมหายใจเข้าไปในปากเหมือนหาวใหญ่ ตอนท้ายให้ยกแก้มขึ้นเหมือนยิ้มแฉ่ง ทำ3ครั้ง 1 2หายใจเข้าไปให้เต็มปอดเลยนะคะ ครั้งที่3หายใจเข้า ตอนนี้ หายใจเข้าแล้วเปล่งเสียงโดยไม่ต้องเปิดปาก หายใจเข้าอย่างเมื่อกี้เนี่ยเปล่งเสียง ตรงคอนะคะไม่ใช่ตรงแก้มนะคะ ตรงคอ หายใจเข้า ปากไม่ต้องทำอะไรเลย ปากก็ปล่อยวางตามสบายตามที่ตามโครงสร้าง ครั้งที่3หายใจเข้า ใช้คอนะคะ ใช้คอ เปล่งเสียงออกมาจากคอ ชุดที่2ทำเสียง เหมือนเราพูดสระอูเป็น ฮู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 หายใจเข้า ฮู หายใจเข้า ฮู ครั้งที่3หายใจเข้า ฮู ชุดนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อข้างๆแก้มเนี่ยได้รับการบริหารทำให้เกิดความรู้สึกกระชับ แล้วก็ มีความยืดหยุ่นดีในการพูด ชุดต่อไปเปิดคอด้วยเสียงฮาพูดสิคะฮาตอนนี้เราจะร้องเป็นเพลงนะคะ1 2ฮา ฮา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  ตอนนี้เพลงนี้คือเพลงสรรเสริญพระบารมีท่อนแรกนะคะบรรทัดแรก ข้าววรพุทธเจ้า เราเปล่งเป็นเสียงฮาเพื่อเปิดคอเพื่อให้เสียงเรามีพลัง แล้วก็ ฮาตัวแรกกับฮาตัวสุดท้ายเนี่ยเราสั่งจิตว่า สั่นสายเสียงมันก็จะเป็น ฮา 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 คุณทำตามลำพัง
ฮา ฮาฮา ฮา
ค่ะ ชุดต่อไป เราจะเล่นโน้ตดนตรี โดเรโดเรมิโดลองพูดสิคะ โด
โดเรโดเรมีโด
เรโด เรมิโด ตอนนี้ฟังเสียงเปียโนนะคะ ตอนนี้ร้องพร้อมกันค่ะ 1 2
โด เรโดเรมีโด
ตอนนี้โดตัวแรกกับตัวที่สุดท้ายให้สั่นจิตสั่นสายเสียง
โด เรโดเรมีโด
3ครั้งค่ะ
โด เรโดเรมีโด
อีกครั้งค่ะ
โด เรโดเรมีโด
โดเรโดเรมิโดเอา เนื้อเพลง ลองพูดเนื้อเพลงให้เสียงกระชับสิข้าวรพุทธเจ้า
ข้าวรพุทธเจ้า
ตอนนี้เอาเนื้อโน้ตลงเข้าไปด้วยกันนะคะ พร้อมกัน
ข้า วรพุทธเจ้า
ตอนนี้ไม่ใช้ดนตรีแล้วนะใช้เสียงเราเพื่อจะวัดเสียงเรา
ค่ะ
1 2 3
ข้า วรพุทธเจ้า
ตอนนี้ พี่สั่นสายเสียงนะด้วย ตรงข้าแล้วก็เจ้านะ1 2
ข้า วรพุทธเจ้า
ฝึกเสียงแบบนี้ก็จะทำให้เสียงของเราเริ่มมีพลังมากขึ้นชุดนี้เป็นชุดแรกนะคะ ที่เราใช้ฝึก